ลูกเลี้ยงเนี่ยมานอนอยู่ที่หน้าบ้านในรถเก๋งคันนี้
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ที่วันนี้ครับคลิปเนาะ
แล้วก็อ้างว่าอยู่ดีๆลูกก็เสียชีวิตไปเอง
ก็วันนี้ลองแค่คลิปสั้นเนาะจะสอนว่าผมใช้แอปไหนทำคลิปเนาะ
แต่ตำรวจบอกโอ้โหเลือดออกปากออกจมูกได้ยังไง บ้านอยู่ที่หมู่บ้านแหลมทองหลางนะฮะเป็นชุมชนอิสลามนะครับในพื้นที่ตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด
ก็เป็นแอป ทุกคนก็บางคนก็รู้จักแล้วบางคนก็ไม่รู้จักนะ ก็ชื่อแอปตามนี้เลย นี่แอปสีขาวๆดำๆนี่ตรงนี้ตรงนี้
วันเกิดเหตุเนี่ยพ่อกับแม่นะพ่อเลี้ยงนะกับแม่แท้ๆของน้องสายฟ้าเนี่ย
นี่กดเข้าไปนะ นี่ แล้วก็จะ
จะรีบฝังนะฮะตามหลักศาสนานะ
นี่วิธีทำคลิปเดี๋ยวผมก็จะสอนด้วย
บอกกับตำรวจว่าไม่มีอะไรหรอกเป็นเรื่องไสยศาสตร์
แต่จะไม่สอนนะว่าทำคลิปให้ตัวเองยังไงนะ
น้องสายฟ้านี่โดนคุณไสยปวดหลังปวดตัว
แบบทำคลิปให้คนอื่นเขาใช้อ่ะไม่ทำนะไม่สอน
ก็จะมานอนในรถอยู่เนี้ยเป็นประจำ
นี่ก็จะมีขึ้นรูปอย่างเช่นหน้าพวกนี้นะ
อยู่ดีๆเอาวันนั้นน่ะเมื่อวานเนี่ย
ลองกดเข้าไปนะ
เอามาดูที่รถ วันนี้ก็ไปทำแผนตำรวจก็ไม่ได้แจ้งอะไรล่วงหน้านะฮะเกรงว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะชาวบ้านเองเขาก็
แล้วแต่คนนะว่าจะเจออะไรกันมานี่ก็จะมีแบบให้ใส่วิดีโอหรือว่ารูปภาพนะ วิดีโอก็แบบไอ้พวกนี้ก็ได้นี่
เห็นความผิดปกติของพ่อเลี้ยงคนนี้มานานแล้วล่ะ
ใส่วิดีโอพวกนี้แทนก็ได้นี่แล้วก็ปรับแล้วแต่ความชอบเลย
วันนี้ก็ทำแผนเสร็จเรียบร้อย น้องสายฟ้าเนี่ยเจอศพอยู่ในรถเก๋ง
ประมาณนี้เนาะ ใครที่ใช้เป็นแล้วแต่ว่ายังไม่รู้วิธีใช้นะแล้วก็
เมื่อวานนี้นะครับ แล้วมีร่องรอยบาดแผลตามร่างกายด้วยตำรวจคุมตัวแม่นะอายุ
ถ้าทุกคนอยากพิมพ์หาแบบ ปี 2020 หรืออะไรพวกนี้ก็หาเองได้ ถ้าไม่มีบางเพลงก็ขอแนะนำนะว่าเขายังไม่ได้เอามาเข้ามา
37 กับพ่อเลี้ยงชื่อนายปัญญาอายุ 44 มาสอบปากคำ เพราะว่ามีพิรุธแล้วก็น่าสงสัยอยู่หลายอย่าง
เอาแบบนี้ก็ได้
ทำร้ายลูกชายของเธอ
แบบนี้ก็มีหมด
ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยตอนตำรวจจะมาขออายัดตัวเนี่ย
แต่ถ้า ไม่มีเพลงไหนบางเพลงก็ขออภัย
แค่กุเรื่องขึ้นมาเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่สงสัยไม่ให้ชาวบ้านสงสัย
อันนี้เทวนาชมพูเหรอ ว้าว
นี่คือ
ผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้เพียงให้น้อง
เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับเราอยู่เลย
โอ้โหอันนี้อยากทำแต่ว่าต้องมีคู่ด้วยดิ
บอกโอ้นี่ก็แหมผมยังไปนอนเป็นเพื่อนลูกเลี้ยงทุกคืนเลยก็บอกนอนในบ้านฉันปวดเนื้อปวดตัวอยากไปนอนในรถ
นี่ผมมีวิธีนะถ้าคุณแบบอยากใช้แอปนี้แต่ว่าคุณไม่มีวิดีโอที่เหมาะกับเขาอ่ะ
สุดท้ายเมื่อคืนนี้สารภาพนะฮะสอบเค้นจนตี 3 บอกว่าทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงเนี่ยจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ขอแนะนำนะอย่าเพิ่งปัดวิดีโอนี้ทิ้งไม่งั้นคุณก็รีบไปอัดวิดีโอนะอย่างเช่น อย่าเพิ่งกดปัดอันนี้ออกนะไม่เพราะเราต้องกดกลมๆนะ
นายปัญญาเนี่ยอ้างว่า ก่อเหตุเนี่ยตอนที่ทำร้ายหนักๆเนี่ยคือเที่ยงคืนของวันที่1 มกราคม
ต้องทำให้แน่ใจว่าไม่ออก โอเคนะให้กดเข้าเกมไหนก็ได้ หรือว่าวิรูปพายก็ได้
ขณะเกิดเหตุจะออกไปตักปูนะแต่ลูกเลี้ยงเนี่ยร้องไห้
เอาเดี๋ยวผมไปหาคนทำคลิปดีกว่า
จะตามไปด้วยก็รำคาญ จับสายฟ้า
เด๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวผมขอไปหารูปแป๊บนึงนะ
เหวี่ยงี จนกระเด็นไปชนกับรถยนต์ศีรษะเนี่ยกระแทกก็เลยจำเป็นต้องเอามานอนในรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ทุกคนก็อาจจะไม่เห็นตอนผมหารูปนะ โอเคทุกคนนี่ผมก็เจอแล้วนะรูปที่เหมาะ
ส่วนเรื่องไสยศาสตร์มีส่วนไหม
ถ้าคุณไม่เห็นรูปของคุณนะ ให้คุณกดออกมานี่ นี่ก็จะยังไม่หมดนะโอเคผมได้รูปแล้วเนาะ
เห็นเขาบอกว่าเชื่อในไสยศาสตร์เหลือเกินนายปัญญาเนี่ย
แล้วก็ใส่รูปไปเลย
นายปัญญาบอกว่า มันมีเรื่องบางอย่าง
นี่ แต่ว่าทุกคนต้องดูก่อนที่จะทำคลิปด้วยนะนี่ก็จะแบบให้เลือกรูป
ที่ตัวเขาไม่สามารถเปิดเผยได้
มา นี่ก็โหลดนะ ถ้าของใครโหลดนะก็คือแบบ
ชายคนนี้
เดี๋ยวผมก็เอาคลิปนี้ไปลงวันนี้ด้วยนะ
เคยจะมีอะไรดี
นี่แล้วก็กดรอไว้นะทุกคน ทุกคนจะไปลง TikTok หรืออะไรก็ได้ อันนี้เป็นคลิปสั้นนะ ถ้าอยากได้คลิปยาวพวกคุณก็ไปหาวันนี้นะ พิมพ์หา อ่ะฮะ นี่ได้แล้วก็จะส่งไปตรงไหนก็ได้ ไอ้พวกนี้ส่งไปได้เลย แต่ว่าผมจะกดเสร็จที่นะ เพราะว่าจะได้ไปลงในคลิป แบบอยากข้างใครมีแบบ challenge ใหม่ๆหรืออะไรให้ผมพิมพ์หาก็บอกได้
จากผลชันสูตรศพของน้องสายฟ้านะครับพบว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ6 ชั่วโมงก่อนที่จะมีผู้มาพบศพนะฮะ
นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะคลิ ปยาวนะส่วนมากก็จะมีแค่1 นาทีนะ ก็ถือว่ายาวกันหมดละ
คือ ก็คงจะตรงกับที่พ่อเลี้ยงเขาบอกอะ
คลิปยาวหาไป
ทำร้ายน้องตอนประมาณเที่ยงคืน
ถ้าไม่มีก็แบบว่ามันว่าไม่มีจริงๆนะ
แล้วตอนเช้าๆเนี่ยมาดูว่าเด็กเสียชีวิตแล้วแล้วก็อ้างกับชาวบ้านบอกเด็กเนี่ยนอนเสียชีวิตเองในรถอย่ารีบฝังนะฮะ
โอเคก็คลิปนี้ก็ กราบ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะ
จากการเอ็กซเรย์เนี่ยพบว่าร่างกายของน้องสายฟ้ากะโหลกด้านบนข้างขวามีรอยร้าวแล้วก็ยุบด้วย
ถ้ามันมีคำหยาบหรือพวกนี้ที่ผมแต่พวกคุณก็ทำได้นะ แล้วแต่เลยถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยนะคะ เพราะว่ามันเป็นของแอปเนาะ
แขนซ้ายหักลักษณะ หักนาน
ก็อย่ามาโทษผมนะว่าผมเอาแอปไม่ดีมาทำอะ
จนเริ่มหายจนผิดรูป
ชื่อแอปก็ตามนี้เลย
แสดงว่าเคยถูกทำร้าย่มาก่อนแล้ว
นี
นี่นะฮะ
ใครไม่มีแอปนะ แค่ไปก๊อปรูปหรือว่าเอารูปจาก Google หรืออะไรพวกนี้ก็มาก็ได้
ขาทั้งสองข้างก็หักจนผิดรูป ลักษณะเหมือนกับที่แขนเลย
ทุกคนไม่ต้องกังวลนะว่าไม่มีแอปถ่ายอะ
อันนี้คือแขนกับขาเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกไม่ได้เกิดในคืนวันเกิดเหตุนะฮะ
ไม่ต้องกังวล ถึงคุณจะไม่มีแอปถ่ายคุณก็มีนี่
คืนวันเกิดเหตุหนักๆคือกะโหลกนะฮะที่ถูกเฟี้ยงไปแล้วเหวี่ยงไปโดนรถอ่ะแล้วก็แทกกับล้อรถอ่ะ
คลิปสั้นที่ทำได้ ไม่งั้นคุณก็ถ่ายรูปมาเล่นกับเพื่อนก็ได้ มันมีแบบหลายรูปเป็นล้านเป็นรูปมันก็มีนะ
แต่แขนกับขาเนี่ย
แบบคนเอาล้านรูปเนี่ย
หักนานจนหายแล้วผิดรูปอ่ะ
มาต่อกันก็จะกลายเป็นวิดีโอยาวเลยทุกคนทำตามผมได้นะ
โอ้โห น้องฟ้าเลยใช่ไหม
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วย ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็เดี๋ยวผมอ่านคลิปให้หน้านะ
นี่เหมือนกันเลยนะฮะถูกทำร้ายแล้วไม่ได้ไป